สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงโทษโทษโทษไม่ใช่ สวัสดีชาวแฟนบอลชาวฟีฟ่าทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับวัยรุ่นนมกล่อง สถานีวัยรุ่นนมกล่องถ่ายทอดสดฟุตบอลระหว่างออสเตรเลียเอียสเตรอสและนอร์เวย์ครับผมวู้ฮู้เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันฟุตบอลกันเลย อ่าสำหรับฝั่งผมเล่นเป็นฝั่งไหนวะผมก็ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนเอาละครับวันนี้เราจะแข่งฟุตบอลหญิงกันนะครับ Ladies and gentlemen and the boy and the กระเทย เอาเลยครับเดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อน นี่น่าจะเป็นฝั่งผมแน่ๆเลยตอนกดเลือกผมไม่รู้ว่าเลือกฝั่งไหนไป <laughs> เอาละครับนี่จะเป็นศึกล้างตาของเรา
Now, here comes the music.
เราจะเป็นนักเตะเสี้ยวเหลี่ยมยี่กันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราดูการโชว์ตัวนักฟุตบอลกันก่อนนะครับ ว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งที่โหดที่สุดและเก่งที่สุดครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะนะเดี๋ยวเรามาดูให้ผมเล่นกันนะครับฝีมือจะขนาดไหนกันเชียว แต่ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับผม เอาละครับ นี่นี่เนี่ยเบอร์ ยี่สิบผมว่าแม่งตัวเก่งเลยว่ะเดี๋ยวคอยดูคอยดู
Yeah, I think it can be adjusted. It could almost be a four five one if they
เนี่ยน่าจะเป็นตัว โหดของทีมเลยนะทุกคน
decide to come overall defensive, this team.
เอาละ ครับเอาละครับ
But uh,
เน่
if they're on the front foot, that three up front can cause the opposition back four some problems.
มา เธอชื่อว่า เคอครับเบอร์ ยี่สิบครับผม เอาละอ๋อของผมเล่นเป็นสีเขียวโอเคจัดไป เดี๋ยวเราเคลียร์บอลก่อน เอาละเอาละเดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวกดก่อนกดกดตัวไหนวะกดตัวไหนวะ
It's the kickoff in the group stage, their first match.
โอเคโอเคผู้เคลียร์ บอลแล้ว มาเด้มาเด้เสื้อขา มาเด้มาเด้
Yeah, a lot at stake and a lot of preparation gone into it.
มาเด้ครับมาเด้ ครับมาเด้ครับ
Should be a good one, this.
มาเด้ครับมาเฮ้ยเด้เฮ้ยเราสับสับขาหลอกสับขาหลอกโอ้ยมาเด้ครับมาเด้ครับมามาเด้มาเด้มาเด้บอลคาเทพนี่ส่งไปเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรา วิ่ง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 เอาละ โอ้ยเบียดเบียดหืม
They've got the ball back. The interceptor got it for them.
อย่างนี้โกงไหมวะเนี่ยอย่างนี้โกงไหมเดี๋ยวเรามาดู เอาเอาละเฮ้ยเฮ้ยออกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Throw for Australia.
เอาละครับเอาละครับโอเคเฮ้ยเขาได้บอล เขาได้บอลเดี๋ยว
That throw has literally tossed possession away.
เดี๋ยวเราสับ สับก่อนสับก่อนเสียบเลยดีไหมเสียบเลยดีไหมเอ่ยเฮ้ยไม่ทัน
That'll be a throw in to Australia.
ไม่ทัน เอาละครับเอาละครับเอาละครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอลออกบอลออก เฮ้ยอ่ะเอาละเอาละเอาไหนดีเอาไหนดี มาเพื่อนมาเด้มาเด้มาเด้เอาละโอเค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 วิ่งไปวิ่งไปโอ้ยโอ้ยเฮ้ยรับได้รับ
Well, they've thrown uh,
ได้เสียแล้วจบแล้วมันจบแล้วอย่างงี้
the ball away there, literally to the opposition.
มันจบแล้วครับผมเอาละเอาละเอาให้หุยโห อย่างโหดครับ
Good reading of the play by the defender.
โหดครับอย่างโหดครับ เอ้ super save ไว้ super save ไว้ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
Possession given away once more.
เอาดิเอาดิรับบอลได้รับบอลได้มาดิมาดิมาดิ
And they've cut it out. Corner given.
โหบอลออกเฉยแม่พลาดพลาดเป้าเป็นเนสหนึ่งนะครับ เอาละเอาละเอาละลุยเอาละบอลออกบอลออก ทีมเขาได้เตะขอบครับ มาเฮ้ย ลุยลุยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเข้าเกือบเข้าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไป
Corner's taken. Well, it's come to nothing in the end.
แล้ว
A great chance to go in front.
โอ้โห ข้ามโอ้โหข้ามคาน
What a start to the game that could have been the first goal.
แม่งเกือบเสีย ประตูให้เขาแล้ว
Maybe it came too early. Bit cold.
เฮ้ยเกือบไปเกือบไปแหมเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ เอาละครับเอาละครับ มาเลยมาเลยมาเลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดลูกฟรีคิกให้ดู โอเคไปนะเฮ้ยมาเด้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 ไอ้หนูมาเด้เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ย
Giving the ball away now.
เอ้ยได้บอลแล้วมาเด้มาเด้มาเด้ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Really getting at the opposition this far up the pitch now.
นะบอลอยู่ใครบอลอยู่ใคร อ๋อเฮ้ยได้ได้ฟัง อะไรได้เฮ้ย
They're looking good when they get the ball out wide, as they've done here.
เขาได้บอลเขาได้บอล ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนอย่าอย่าโอ้ย อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยกันไว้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 เดี๋ยวเรากันไว้กันไว้ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Could make it.
เฮ้ย โอ้ยโอ้
It's a shot now.
ยโอ้ย
Kicker.
เขายิงได้เฉย
Now.
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
And what a good goal.
เออเป็นไงคะดูโหดไหมคะ ว้าวเก่งมากเลยเพื่อนเก่งมากเลยค่ะเพื่อนนี่จะชมอะไรกันนักหนา เดี๋ยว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 เจอพี่สวยคืนแล้วจะร้องน้อง
Well, you get a lot of satisfaction as a goal scoring forward for knocking one in from that distance.
โอ้โห ดูดิ เราพลาดเองโอ้ ยเร็วสาดเราได้เอ้ย
You know you're in the right place.
พวกมาโอ้โหไม่ ฟาวเฉยได้เฉยเลย
No, it was a poacher's effort.
ว่ะ
The final finish wasn't difficult, but to get there
อะไรวะเนี่ยโคตร โหดโคตรเก๋า เฮ้ย ได้อยู่ฝีมือแม่งได้อยู่
took a little bit of instinct.
เฮ้ยใช้ได้เลย โอ้ยนี่ฝีมือแม่งโคตรเอาเรื่อง ขอบคุณทุกคนค่ะว้าวว้าวว้าว มามาเอาใหม่เอา ใหม่ครับเอา
So the first goal, it's one nil.
ใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะลุยให้ดู ฝีมือน้องมันกระจอกงอกไงยิ่งนักไอ้หนู
Rasso.
เอาละเอาละเอาละเฮ้ยเด้เด้ลุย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 มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ได้บอลได้บอลเดี๋ยวเสียบเข้าให้ไปเด้ไปเด้ไปเด้
Decision is a throw. It was a fair tackle.
เอาละเขาได้บอลแล้วเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยเอาละผมได้บอลครับ เอาละยังไงดียังไงดีอ่าฝั่งนี้ดีกว่าเอาเอาโยนให้เขา เฉย
Not quite as simple as you think to throw the ball to one of your teammates.
มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ครับมาเด้ครับมาเด้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียบเสียบ โอเคโอเคผมเรียบร้อยผมได้แล้วเอาละเฮ้ยหุยสวยสวยมาเด้มาเด้มาเด้
Neatly intercepted.
มาดิครับเด้เด้อัพเฮ้ยหุยเสียบไม่ได้เฮ้ยเสียดายเสียดาย
Good interception.
เอาละเอาละมาใหม่มาใหม่เด้มาใหม่เด้ มาเด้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 เอาละเอาละเฮ้ยหุยแย่งเฮ้ยอ่า super kick อ้าวเฮ้ยไม่โคตรเทพเฮ้ยส่งโคตรเทพทีมนั้นน่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องมาเด้มาเด้ครับมาเด้ครับ
There's good progress with this attack.
เฮ้ยอ่ะโอเคโอเค ผมได้แล้วเอาเอาเสร็จแล้วเอาเสร็จเดอย่างงี้กูซวยแล้ว
That's cut out. A real chance here.
โอ้โอ้โหสองศูนย์ โอ้
Two in front now.
ยทำได้ ไงวะ
Well, with the concentration, and they've won this match, I think.
ว้าวว้าว เพื่อนหนูเก่งไหมคะ เก่งมากเลยเธอเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห
Well, you get a lot of satisfaction as a goal-scoring forward for knocking one in from that distance.
เสียเหลี่ยม เฉย ได้เฉยเลยว่ะ
You know you're in the right place.
เอา ดิโอ้โหเฮ้ย
No, it was a poacher's effort.
เขาแบบ งงๆอ่ะครับ โอ้โหเอ้
The final finish wasn't difficult, but To get there,
โอ้คุณดู นั่นเซ
just a little bit of instinct.
แม่ อย่างคม อะไรวะเนี่ยผมเล่นกากหรือเขาเล่นเก่งวะ เอาละครับเอาละครับโอ้โหว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนว้าวสุดยอดไป ว้าวว้าว เอาละ เอาละมา
Restarting at two nil.
เราเสียไปสองศูนย์ให้กับนอร์เวย์แล้ว
Rasso.
ออสเตรเลียเอียตลอดเราต้องลุยบ้างแล้ว เอาละเอาละมา
Here's Gorry.
มาเลยมาเลยมาเลย โอเคโอเคได้บอลแล้วได้บอลแล้วอ่าส่งกำลังเน็ตหนึ่ง
To Van Egmond.
มามา มาเด้มาเด้มาเด้ครับมาเด้ครับ
Here's a chance to go down the outside of the opposition.
เฮ้ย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 ฝั่งนี้ไม่น่าพลาดโอ้ยโหออกสูงเฉย
We've got a corner here that could pose some problems.
โอ้โหผิด หวังยิ่งนัก
Can't see this too many times, this goal.
เนี่ยเกือบไปแล้วเอ้ยอันนี้ของเขาอันนี้ของเขาโอ้โหเบอร์สิบหกอย่างคมอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ เอาละเอาละลุยต่อลุยต่อ โอเคโอเค
In goes the corner.
โอเคสวยเกือบเกือบไปแล้วแม่เมือง
What about this for a shot?
นี่ ซัดไปเด้ซัดไปเด้
I'm optimistic.
เฮ้ยเฮ้ย มามาเด้มาเด้มาเด้กดมั่วก็ได้นะกดมั่วก็ได้นะทีเนี้ย
Can't keep the ball at the moment.
เอาละเอาละเอาละได้บอลเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่มามาสองนะเว้ยพี่มาสองนะเว้ยน้อง โอเคโอ เค
Just read the intentions of the...
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
A chance to cut the deficit here.
วู้ฮู้ วู
They've scored!
้ โอเคผมได้แล้วครับ เอาละครับเอาละครับผมได้แล้วเย้เย้ เอาละครับเอาละครับลุยครับลุยต่อครับผม นี่เป็นประตูที่สวยงาม มากมากเลยทีเดียวอ่ะเฮ้ย
And that's a goal well worth analysing again.
เอาละครับเอาละครับลุยกันต่อลุยกันต่อครับผม วู้ฮู้วู้ เย้ วู้ โอ้โหตบมือให้ตัวเองเลยให้อย่างเก่งโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อยเอาโอเค
And we restart the game
ผมตี ตื้นมาแล้วได้สองหนึ่งแล้ว
two one.
โอเคโอเคลุยกันต่อลุยกันต่อครับ อ่ะเฮ้ยเขาได้บอลเอาแล้วเฮ้ยโดนอีกแล้วมึงเนี่ยเฮ้ยอย่าไม่นะเสียบ เสียบไปดิเสียบไป
Now this is an interesting attack.
ดิ
Probing away,
โอเค โอ เคเฮ้ยเฮ้ย
trying to find room for a shot maybe.
อย่าอย่าเฮ้ยอย่าเด้พี่บอกว่าพี่มันเซียนน้อง
Defended well.
น้องมันแค่ลูกกระจอกก็ง่อยของพี่อะ
Here's Davana. Here's Gorry.
เอาละครับเอาละครับเอาละโอเคโอเคผมได้บอลแล้ว
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene.
โอเคนั่น แหละครับสวย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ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 เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเชียวอย่าไม่แต่คิดอย่าไม่แต่คิด
Looks the goalkeeper in the eye.
เฮ้ย มาสวยหุยไม่ได้
Well, it was a bit desperate, but what a good challenge.
เอาโอเคโอเคได้บอลแล้วยิงไปเดะซัดหืม
Throw for Australia.
อ่ะบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนเดี๋ยว โอเคโอเคกำลังแย่งบอลกัน มามาเดมาเดมาเดมา เด
Stopping the pass getting through with
มาเด เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
good piece of
อย่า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 แม้แต่คิดเชียวไอ้หนู
anticipation.
โอเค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  โอเคโอ เคได้แล้ว
On the move and able to cut out the pass.
ได้แล้ว สวยครับสวย สวยครับสวยครับสวยครับ โอเคสวยนั่นแหละเอ้าเอ้ยหลบหลบซ้ายหลบขวาเอาเฮ้ย
Pressure to absorb high up the pitch.
เสียบอลอีกแล้ว อย่าฮะอย่าอย่านะอย่า ประตูที่สามไม่ไม
Guided through. Chance to put it in the box from here.
่ เฮ้ย
The shot's on!
ปั่นฟรีคิกไปนิดนึงเฮ้ย
Well, it wasn't an easy angle, Alan.
อะไรวะเนี่ย
Well, ambitious to say the least.
โอ้โหเกือบไปแล้วเหมือนกันผมเกือบสามต่อหนึ่งแล้วอ่ะโอ้โหอย่างเก่ง เอาละครับเอาละครับลุยกันต่อเลย ไปนั่นแหละสวย สวยครับเพ่สวยครับเพ่ เฮ้ยเฮ้ยสะดุดล้มสะดุดล้มสะดุดก้อนหินล้ม เฮ้ยมามาจะไปไหนจะไปไหนเราจะไปไหนเราไปไหนเราไปไหนเรามาเด้มาเด้ครับมาเด้ครับ เอาละเอาละเอาละในเวลาลุยต่อแล้ว
Prepared to just pass the ball around in their own half,
โอเคส่งบอล มาส่งบอลมาลูก
winning the game as the scoreline tells you.
เลี้ยงเอ้า เอ้ยเกือบเกือบไปแล้วไหมน้อง โอเคผมได้บอลโอเคเฮ้ย โกงนี่หว่านายโกงเรานี่หว่า โอเคโอเคเฮ้ยโอ้ สุดยอดเป็นลูกที่สวยงามมากเลยที่ผมเคยเห็นมา
Now Catley.
เอาละเอาละลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make progress.
โอเคโอเคโอเค อ่ะเรียกไปเรียกมานี่แหละไม่ไปไหนเลย
Given it straight away.
เฮ้ยอ่าโอเคโอเคโอเคครับเอ้ย นี่มาถึงเสาพี่แล้วเอาไม่รอดหรอกน้อง
Here's Polkinghorne.
โอเคฮะเฮ้ยทีมนี้มา มัน ได้บอลแล้วมันได้บอลแล้วเดี๋ยวเราจะ
Promising build-up
ซัดให้หน้าหงายเลย
until that challenge.
มาออกบอลออกเฮ้ยรับไม่ทัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีทุกเกมให้ดูครับอย่าลืมดูนะครับไม่ว่าจะเป็น
The added time will amount to three minutes at least.
Free Fire Roblox หรือเกมพับจง พับจี ก็มีหมดนะครับ หรือเกม อะไร Battlefield เกมยิงมีหมดครับ
And there's the interception.
ผม
Well, here's an opportunity with the ball over the top.
อย่าลืม กดไลค์กด sub ไว้ให้ด้วยนะครับ
Here's the shot from distance.
เอาละเฮ้ยอะไรลืมดู ลืมดูลืมดู
Well, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
อ่าโอเค
Hung on to the ball well.
มาเฮ้ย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 อย่าอย่าประตูที่สามอย่าอย่าเกตเคสอย่าไม่ได้เคสอย่าให้ไม่ทันเอา ไม่ทัน
This might be it.
ไม่โอ้ โห เกือบโอ้โห
One in front. They would be a lot more comfortable if they were two in front,
super save ทันแม่งยัง เก่ง
and they really could have been.
Yeah, might they look back on that with a bit of regret because that was a great chance to extend the lead, wasn't it?
โอ้โห เฮ้ ยหมดเวลาแล้วอะ
Well, this is half-time. That's the whistle.
อะไรวะเนี่ยทีม กระจอก
And two one is the score at this stage.
เอาแล้ว ครับวันนี้ผมก็แพ้ไปในประตูที่สองต่อหนึ่งประตูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตสวยๆกันนะครับในการยิงครับโอเคเจอ
It's the kickoff in the group stage, their first match.
กันใหม่คลิปหน้าครับ
Yeah, a lot at stake and a lot of preparation gone in.
Corner's taken. Well, it's come to nothing in the end. A great chance to go in front. What a start to the game. That could have been the first goal.
Maybe it came too early, a bit cold.
Could make a... And it's a shot now! Right from the kickoff. They look like scoring they have now.
Sharp from the off, and what a good goal.
That's cut out. A real chance here. Two in front now.
Well, keep the concentration, and they've won this match, I think.
Just read the intentions of the... A chance to cut the deficit here. Guided through. Chance to put it in the box from here. The shot's on! Well, it wasn't an easy angle, Alan.
Well, ambitious, to say the least.